ชั่ว ชั่วงาน สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับมาอยู่กับชนไปที่บ้านนอกครับวันนี้ พาทุกคนมาตีมิ้มเหมือนเดิมนะครับ เหนื่อยวันนี้ทุกคนเหนื่อยเหนื่อยมากเลย ออกจากบ้านมาประมาณสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงนิดๆทำเวลาได้ดีมากเลยวันนี้ออกจากบ้านไวโอ้โห อยากมาตีมิ้มอยากจะ เจอแบบ มิ้มเยอะมันหมานเงี้ย ตอนนี้บ่ายสองละบ่ายสองสิบเอ็ดโมงเที่ยง บ่ายโมงบ่ายสอง สามชั่วโมงอีกแล้วทุกคนเพิ่งเจอรังแรก โชคดีรังใหญ่หน่อยนะครับโอ้โห แม่ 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 อันนี้เป็นเกงเกงที่ผมขายน้ำหวานได้นะครับแล้วซื้อมาเมื่อเช้า ยังไม่ทันซักเลยทุกคน ใส่เกงแรงมาว่าจะหมานซะหน่อยจะได้มีแรงเดินแจ๋ว ยังไม่เจอสักรังเลยเพิ่งไปเจอรังนี้รังแรก ไปดูเลยดีกว่าครับ นี่ครับรังเขา สุดยอดไหมทุกคนรังเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวเจอข้างนอกครับ โอเคครับทุกคนนำมาแล้ว นี่ครับ รังใหญ่ รังสวยอยู่ครับ แจ๋วเลย โอเค ปิดจ็อบครับ รู้เรื่อง ดูชิบหาย โอเคไปไปต่อครับ <coughs> โอ้โหรังมันเริ่มเลยทุกคน เกงแดงแผงฤทธิ์แล้ว รังที่สองมาแล้วครับ เห็นไหม รังจอแล้วครับ นี่โอเคผมจะเอาโทรศัพท์ขึ้นไปด้วยครับเดี๋ยวว่า ดูว่าจะถ่ายได้ไหมถ้าถ่ายได้ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับแต่ถ้าถ่ายไม่ได้ก็เจอข้างล่างครับ โอเค งานยากทุกคน มดแดงเพียบเลย ดูรังเขา อู้รังใหญ่มากเลยทุกคนรังโคตรใหญ่เลย ดูดิ หนาตึกเลยทุกคน สุดยอดเลยครับ นะฮะ สุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปตัดแป๊บนึงครับเจอข้างล่างครับทุกคน คงจะโชว์อะไรมากไม่ได้ มดแดงเยอะ ดูดิ โอ้โหเพียบเลย โหสุดยอดทุกคน ดูหัวน้ำหวาน ดู โอ้โหโคตรใหญ่เลย โอ้รังเดียวไม่ใช่ครึ่งขวดเลยเนี่ย ใหญ่มาก สุดยอดเลยครับอือโคตรแจ๋วเลยทุกคน โอเคผมสลัดแป๊บนึง ดูครับ สุดยอด นี่ครับผมถุงที่ผมซื้อมา สิบคูณสิบห้านะฮะ ดูสุดยอดเลยโอเคผมแพ็คแป๊บนึง โอเคครับ เรียบร้อยแพ็คใส่ถุงเรียบร้อย ใหญ่บึ้มบั้ม แต่ตัวเนี้ยปัญหาคือผมหากรรไกรผมไม่เจอ กรรไกรโซโลผมหาย โอเคครับทุกคน หลังที่สามเจอแล้วนะครับ นี่ พุ่มไม้ ผมเดินฝั่งนู้นผมมองมาหามองไม่เจอนะมองไม่เห็นนะ <laughs> แปลกมากเลย พอเดินมาฝั่งนี้เห็นเฉยเลย โอเคครับเดี๋ยวตีตีแป๊บนึง อ่า <coughs> นี่ครับทุกคนรังเขา เกี้ยวเลยโอ้โหมองข้างในมองไม่เจอเฉยเลย อ่าเดี๋ยวผมตัดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับทุกคน มาแล้วเสร็จแล้ว มันน้ำหวานเกือบเต็มนะ แต่รังสวยใช้ได้เลยเจ๋วเลยครับ วันนี้จะเอารังไปแจกเขานะครับโอเค แพ็คแพ็คเลยไปดูรังต่อไปครับ